คลื่นความร้อนกระหน่ำแคนาดาและสหรัฐ อุณหภูมิสูงสุดจ่อ 48 องศา ทำให้มีผู้เสียชีวิตกะทันหันแล้วเกือบ 70 ศพ เมื่อ 30 มิถุนายน 2564 สำนักข่าวบีบีซีรายงานอิทธิพลคลื่นความร้อนแผ่ปกคลุมเป็นวงกว้างทางตะวันตกเฉียงเหนือของมหาสมุทรแปซิฟิก ครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ส่งผลให้อากาศร้อนจัด ทำให้หลายเมืองมีอุณหภูมิสูงทำลายสถิติ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในแคนาดาอุณหภูมิสูงสุดถึง 47.9 องศาเซลเซียส เมื่อวันจันทร์ ทุบสถิติเดิม 46.6 องศาเซลเซียสของวันก่อน ประชาชนหลบร้อนภายในศูนย์การประชุมออริกอน เมืองพอร์ตแลนด์ของสหรัฐ เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน ระหว่างที่คลื่นความร้อนเข้าปกคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ในภาคตะวันตกของสหรัฐและแคนาดา AFP รายงานเมื่อวันอังคารว่า หมู่บ้านลิตตันในรัฐบริติชโคลัมเบีย ทางตะวันตกของแคนาดา ทำสถิติเป็นจุดที่มีอุณหภูมิสูงสุดที่สุดของประเทศ เมื่อวันจันทร์ที่ 28 มิถุนายน โดยอุณหภูมิสูงสุด 47.9 องศาเซลเซียส ทำลายสถิติเดิมของอุณหภูมิที่วัดได้ที่หมู่บ้านนี้เช่นกัน เมื่อวันอาทิตย์ที่มีอุณหภูมิ 46.6 องศาเซลเซียส อากาศร้อนแบบที่ชาวแคนาดาไม่คุ้นชิน ทำให้เครื่องปรับอากาศแบบเคลื่อนที่และพัดลมก็ขายหมดเกลี้ยงในหลายร้าน เมืองต่างๆ เปิดศูนย์ฉุกเฉินติดเครื่องปรับอากาศให้ประชาชนมาหลบร้อน เจ้าหน้าที่ออกแจกจ่ายน้ำบรรจุขวดและหมวก ขณะที่ชุมชนท้องถิ่นมากกว่า 160 แห่งมีอุณหภูมิสูงเป็นสถิติใหม่ รวมถึงเมืองวิสเลอร์ที่เป็นเมืองสกีรีสอร์ท คลินิกฉีดวัคซีนหลายแห่งต้องยกเลิกด้วย และโรงเรียนประกาศปิดเพราะอากาศร้อนจัด สำนักบริการสภาพอากาศแห่งชาติสหรัฐแถลงในวันเดียวกันว่า ที่เมืองชายฝั่งแปซิฟิกทางตะวันตกเฉียงเหนือของสหรัฐ เช่น เมืองพอร์ตแลนด์ รัฐออริกอน และเมืองซีแอตเทิล รัฐวอชิงตัน อุณหภูมิสูงทำลายสถิติตั้งแต่มีการจดบันทึกในช่วงทศวรรษที่ 1940 ที่สนามบินเมืองพอร์ตแลนด์ อุณหภูมิสูงถึง 46.11 องศาเซลเซียส ส่วนที่เมืองซีแอตเทิล อุณหภูมิสูงสุดที่วัดได้คือ 42.22 องศาเซลเซียส รอยเตอร์รายงานว่า ที่เมืองเซเลม เมืองเอกของรัฐออริกอน อุณหภูมิเมื่อวันจันทร์สูงถึง 47.2 องศาเซลเซียส เป็นอุณหภูมิสูงสุดตั้งแต่การจดบันทึกในทศวรรษ 1890 เดวิด ฟิลิป นักอุตุนิยมวิทยาเพื่อสิ่งแวดล้อมอาวุโสของแคนาดา เผยกับ AFP ว่าความร้อนที่เกิดขึ้นในขณะนี้เป็นความร้อนแบบทะเลทรายที่อากาศแห้งและร้อนมาก แคนาดาเป็นประเทศหนาวที่สุดอันดับสองของโลก และมีหิมะตกมากที่สุด เราคุ้นชินกับความหนาวเยือกและพายุหิมะ ไม่บ่อยนักที่เรามาพูดถึงเกี่ยวกับอากาศร้อนเช่นนี้ อากาศที่ร้อนจัดและความแห้งแล้งทำให้เกิดไฟไหม้ป่าในหลายจุด บริเวณเขตแดนของรัฐแคลิฟอร์เนียและรัฐออริกอน ไฟป่าเผาไหม้พื้นที่ไปราว 3,750 ไร่ เมื่อเช้าวันจันทร์ สภาพอากาศร้อนจัดทำให้เมื่อวันจันทร์ สำนักงานใหญ่ของบริษัทแอมะซอนในเมืองซีแอตเทิลเปิดให้ประชาชนเข้ามาหลบร้อนในอาคารที่จุคนได้ราว 1,000 คน เนื่องจากบ้านเรือนประชาชนส่วนใหญ่ในเมืองซีแอตเทิลไม่ได้ติดเครื่องปรับอากาศ เพราะเป็นเมืองที่อากาศหนาวและชื้น ส่วนเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเมืองพอร์ตแลนด์เปิดศูนย์บรรเทาความร้อนให้กับชาวเมืองในหลายแห่ง
สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมชมคลิปของเรา ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์ รายงานสภาพอากาศร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย ด้วยความรักและความห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ